หายากนะครับนักฟุตบอลสักคนที่เอาชนะใจแฟนบอลได้โดยมิติการเล่นทุ่มเทแค่มิติเดียวโดยไม่มีปัจจัยอะไรอื่นมาเจือปนคือในโลกของวงการฟุตบอลสมัยใหม่ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็นกองหน้าก็มักจะเป็นที่เข้าใจตรงกันว่าจำนวนประตูและจำนวนแอสซิสต์มักจะต้องถูกเพ่งเล็งมากเป็นพิเศษเพราะมันคือหน้าที่หลักของคนที่เป็นกองหน้าจำเป็นจะต้องทำให้ได้ซึ่งถ้าทำหน้าที่หลักตรงนี้ได้ไม่ดีพอก็แทบจะถูกตีตาไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าสอบตกแต่ทฤษฎีนี้กลับนำมาใช้ไม่ได้กับวาลเวกฮอร์สกองหน้าที่ถูกนิยามว่าเป็น pressing monster ที่นับจนถึงตอนนี้เขาสามารถพิชิตใจแฟนบอลปีศาจแดงได้แบบเบ็ดเสร็จโดยอรรถประโยชน์จากการเล่นที่พูดได้แค่คำเดียวนั่นคือความขยันทุ่มเทชนิดที่ไม่มีสิ่งอื่นใดเจือปนเลยแม้แต่เพียงนิดเดียวหลังจากย้ายมาสวมเสื้อแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแบบยืมตัวชั่วคราวเมื่อตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้วาลเวกฮอร์สทำประตูให้ทีมไปได้แค่เพียงลูกเดียวเท่านั้นเองนะครับจากจำนวนการลงสนามทั้งหมด สิบสาม เกมและมีแอสซิสต์อีก สาม ครั้งเป็นโบนัสที่ตามมาด้วย หนึ่ง ลูก สาม แอสซิสต์จาก สิบสาม เกมผลงานโดยผู้เล่นที่ถูกระบุว่าเป็นกองหน้าตัวเป้านี่ย่อมเป็นอะไรที่ชัดมากๆถ้าหากเอามาตรวัดปกติทั่วไปมาวัดผลงานของวาลเวกฮอร์สถือว่าสอบไม่ผ่านแถมยังอาจจะต้องไปแก้ติดรอวิชายิงประตูอีกต่างหากแต่กลายเป็นว่าเรื่องกลับพลิกตาลปัตรเพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้เวกฮอร์สสถาปนาตัวเองเป็นหนึ่งในขวัญใจแฟนผีไปแล้วชนิดที่ไม่น้อยหน้าผู้เล่นสัญญาถาวรคนอื่นๆในทีมแม้เพียงนิดเดียวโดยเอริกเทนฮากเองก็มักจะพูดย้ำถึงเวกฮอร์สเสมอว่ามีประโยชน์และสำคัญต่อภาพรวมของทีมใน part การเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับขนาดเกมล่าสุดที่เอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดในรายการ เอฟ เอ ครับเอริกเทนฮากยังถึงขั้นบอกว่าในสายตาของเขานั้นเวกฮอร์สโดดเด่นที่สุดในสนามเกมวันนั้นทั้งที่ไม่มีชื่อขึ้น scoreboard ตรงนี้ก็ยิ่งสะท้อนชัดเจนว่าเอริกเทนฮากย่อมมองเห็นในพลังแฝงเชิงลึกซึ่งมีในตัวของเวกฮอร์สจุดเด่นของเวกฮอร์สคือ sense ฟุตบอลในการเชื่อมพื้นที่การเล่นที่เข้าขั้นยอดเยี่ยมสุดๆครับเขาเปลี่ยนพื้นที่ทับซ้อนที่บางทีดูตันไปแล้วให้กลายเป็นทำเลทองในการแปรกระแสบอลไปสู่ตำแหน่งอื่นๆได้อย่างน่าชื่นชมในบทบาทกองหน้าทุกการเคลื่อนที่ของเขาสามารถจะมั่นใจได้ว่าจะเกิดประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมทีมไม่ทางใดก็ทางหนึ่งหรือหากถูกถอยลงมาเป็นตำแหน่งหมายเลขสิบที่เอริกเทนฮากมักใช้ option ตรงจุดนี้จากเวกฮอร์สบ่อยๆในระยะหลังเวลาแก้เกมเวกฮอร์สก็จะมีประโยชน์ทั้งในแง่ของความขยันในการไล่ล่าลูกบอลจนกลายเป็นอีกหนึ่งขุมพลังในแดนกลางพร้อมๆกับที่มีทักษะการเคลื่อนที่หาบอลทำตัวเองให้เป็น hub ในการถ่ายเทบอลไปยังพื้นที่การเล่นอื่นก็ทำได้แบบไม่ขัดเขินกองหน้าแบบเวกฮอร์สนี่กำลังถูกนิยามนะครับว่าเป็น defensive forward แต่ในอีกความหมายหนึ่งก็พอจะพูดได้เหมือนกันครับว่าเวกฮอร์สเป็นกองหน้าประเภทช่วงชิงพื้นที่การเล่นหรือ Scramble Space Player เพียงแค่ว่าพื้นที่ที่เขาช่วงชิงมาได้นั้นไม่ใช่การช่วงชิงมาเพื่อตัวเองแต่เป็นการช่วงชิงมาเพื่อให้เพื่อนๆได้พาตัวเองไปสู่พื้นที่ดังกล่าวมากกว่าเหนืออื่นใดก็คือผู้เล่นแบบวอลเวกฮอร์สนี่แหละครับที่เป็นผู้เล่นในแบบฉบับดัตช์ฟุตบอลขนาดแท้เพราะแนวทางฟุตบอลดัตช์ให้ความสำคัญมากๆกับเรื่องของการใช้ประโยชน์จากพื้นที่และช่องว่างโดยวงการฟุตบอลดัตช์นั้นจะถูกปลูกฝังหลักสูตรการเล่นหลักๆมีพื้นฐานมาจาก Total Football นะครับซึ่งแนวทางง่ายๆแต่อาจยากในทางปฏิบัติของแนวทางฟุตบอลดัตช์ที่แปรผันมาจาก Total Football นั่นคือคำพูดของโยฮันครัฟที่เคยบอกว่า เมื่อเป็นฝ่ายครองบอลคุณต้องทำให้แน่ใจว่าพื้นที่สนามนั้นกว้างที่สุดเพื่อสร้างสรรค์การเล่น และเมื่อคู่แข่งครองบอลคุณต้องทำให้แน่ใจว่าพื้นที่สนามจะแคบที่สุดเพื่อลดพื้นที่การเล่นของคู่ต่อสู้ ซึ่งสิ่งที่โยฮันครัฟพูดมานั้นคือนิยามการเล่นฟุตบอลในแนวทางดัตช์แท้ๆและเป็นวิชาความรู้ลูกหนังที่ตกทอดมาจากไลนุสมิเชลที่เป็นดั่งบรมครูของโยฮันครัฟอีกทอดหนึ่งนิยามดังกล่าวพอเอามาสวมทับเข้ากับการเล่นของวาเวคฮอร์สจะพบเลยว่ามาลงตัวเหมาะเหม็งสุดๆเพราะเวคฮอร์สเป็นผู้เล่นที่ตรงโจทย์ทุกอย่างทั้งการทุ่มเทวิ่งบีบพื้นที่สนามให้แคบเวลาคู่แข่งครองบอลและการวิ่งเคลื่อนที่หาตำแหน่งเพื่อถ่างสนามให้กว้างเวลาทีมตนเองเป็นฝ่ายครองบอลซึ่งไอ้คำว่าการวิ่งเคลื่อนที่หาตำแหน่งเพื่อถ่างสนามให้กว้างในยักษ์ของมันก็คือการถ่างโซนเกมรับของคู่แข่งให้ขยายมากขึ้นเพื่อจะได้มีช่องว่างให้โจมตีมากขึ้นนั่นเองการเล่นของเวคฮอร์สจึงตั้งอยู่บนพื้นฐานของการลดพื้นที่การเล่นเมื่อไม่มีบอลและเพิ่มพื้นที่การเล่นเมื่อมีบอลอย่างชัดเจนมากๆและที่สำคัญเอริกเทนฮากเองก็กำลังสร้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้กลายเป็นทีมที่เล่นในแนวทางฟุตบอลแบบนั้นด้วยเพราะถ้าสังเกต shape หรือรูปทรงการยืนตำแหน่งจะเห็นเลยว่าเวลาเป็นฝ่ายครองบอลทีมของเอริกเทนฮากมักจะพยายามเพิ่มจำนวนผู้เล่นเข้าไปในพื้นที่ยุทธศาสตร์เพื่อถ่างพื้นที่สนามให้กว้างและเอื้อต่อการสร้างสรรค์เกมเข้าทำของทีมตนเองให้มากต่อเมื่อเป็นฝ่ายเสียบอลก็จะพยายามใช้การวิ่งบีบพื้นที่เพื่อลดระยะสนามให้หดแคบซึ่งมีนัยยะของการทำให้พื้นที่การเล่นของคู่แข่งเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในกรณีของเอริกเทนฮากยังมีการวิเคราะห์ด้วยว่าตอนนี้เขากำลังทำงานในตำแหน่งผู้จัดการทีมปีศาจแดงโดยพยายามจะผสมผสานส่วนดีของยอดคนลูกหนังดัตช์อย่างหลุยส์ฟันเกาและโยฮันครัฟมาไว้ด้วยกันอธิบายก็คือเอริกเทนฮากมีความพยายามจะนำส่วนผสมระหว่างบอลระบบแบบหลุยส์ฟันเกามาผสมใช้กับบอลตัวบุคคลแบบโยฮันครัฟคอบอลรุ่นเก่าๆหน่อยน่าจะทราบกันดีนะครับว่าหลุยส์ฟันเกาเป็นโค้ชฟุตบอลที่บูชาในระบบการเล่นมาก่อนตัวบุคคลเสมอและมักจะทำให้เขามีปัญหากับพวกผู้เล่นสายศิลปินที่เป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมอยู่บ่อยๆขณะที่โยฮันครัฟรายนี้เน้นเรื่องการให้อิสระกับพวกผู้เล่นดาวเด่นซูเปอร์สตาร์ได้ปล่อยพรสวรรค์ด้านลูกหนังออกมาแบบไม่มี limit เพราะเชื่อว่าฟุตบอลคือการไม่ตีกรอบความสามารถของผู้เล่นซึ่งในข้อดีของแนวคิดแบบโยฮันครัฟก็มีข้อเสียนั่นคือการให้อิสระกับพวกซูเปอร์สตาร์มากไปทำให้ครั้งหนึ่งตอนที่โยฮันครัฟคุมบาร์เซโลนาก็พังไม่เป็นท่าในช่วงท้ายๆเพราะควบคุมซูเปอร์สตาร์ในทีมไม่อยู่ย้อนกลับมาที่เอริกเทนฮากโดยเอาภาพแนวทางฟุตบอลของหลุยส์ฟันเกาและโยฮันครัฟมาสวมทับสุดท้ายมันเลยออกมากลายเป็นแนวทางที่ให้อิสระการเล่นต่อพวกผู้เล่นสายพรสวรรค์แต่ผู้เล่นสายพรสวรรค์เหล่านั้นของเอริกเทนฮากก็ต้องทำหน้าที่ในภาพส่วนของคำว่าทีมได้ด้วยเป็นการประยุกต์สองสิ่งอย่างที่เคยเป็นจุดด้อยของหลุยส์ฟันเกากับของโยฮันครัฟมาแก้ใหม่แน่นอนครับว่ามันยังไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะกระบวนการมันยังอยู่ในเฟสแรกเท่านั้นเพียงแต่มันก็อดชวนให้แฟนผีตื่นเต้นล่วงหน้าไม่ได้ว่าในอนาคตจากนี้เมื่อเอริกเทนฮากได้นำเข้าจิ๊กซอว์ที่ตนเองต้องการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยคุณภาพของผู้เล่นตอบสนองแนวคิดของเขามากกว่าที่เป็นในเวลานี้ยูไนเต็ดจะกลายเป็นทีมที่น่าตื่นเต้นขนาดไหนและโยนเรื่องกลับไปที่วาเวคฮอร์สจนถึงตอนนี้แม้จะเป็นขวัญใจแฟนผีไปแล้วก็จริงทว่าอนาคตก็ยังไม่แน่นอนว่าจะได้รับสัญญาถาวรให้อยู่กับทีมต่อไปอีกหรือไม่แต่ก็เชื่อว่าจนถึงตอนนี้โดยสัญญาใจที่มีต่อแฟนผีว่าจนกว่าจะจบซีซั่นเขาจะวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งเพื่อทำให้สุดความสามารถในฐานะผู้เล่นตัวยืมไปจนวันสุดท้ายของสัญญาเชื่อว่าเท่านี้เวคฮอร์สก็มีตั๋วพิเศษให้เข้าไปนั่งในหัวใจแฟนผีเรียบร้อยแล้วล่ะครับ